สวัสดีครับ วันนี้มีรถมือสองมานำเสนอครับ นั่นก็คือเจ้า Isuzu D-max ครับ คันนี้เป็น Isuzu D-max รุ่น Platinum ครับ ปี สองพันเก้า เครื่อง สองจุดห้า ไฮแลนด์เดอร์ ขับ สอง ครับผม รถบ้านแท้สายจอดครับ สีเดิมโรงงาน น็อตไม่เคยขยับ และคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กิโลเมตร โดยประมาณครับ ไมล์แท้นะครับ ย้ำว่าเป็นไมล์แท้ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าครับ คันนี้มากับไฟแบบโปรเจคเตอร์ครับผม โคมไฟยังสภาพใสนะครับ และยังติดตั้งกรอบครอบไฟหน้ามาให้ด้วยครับผม ของแต่งตรงรุ่นครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าดีไซน์แพลตินัมครับผมพร้อมโลโก้ Isuzu ถัดลงมาจะเป็นไฟตัดหมอกขนาดใหญ่ครับ ให้ความสว่างที่ชัดเจนเวลาหมอกหนา หรือทัศนวิสัยย่ำแย่ครับ ขยับมาด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ามาพร้อมกับล้ออัลลอยตรงรุ่น ยังใหม่สภาพดีครับผม ดอกอย่างหนา มีบันไดข้างติดตั้งมาให้นะครับ เนื่องจากเป็นรถตัวสูง กระจกมองข้างและมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมครับ และรุ่นนี้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวครับ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับ กระจกทุกบานติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อย สีสันสภาพดีนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วน ลอนสันต่างๆอยู่ครบ รถไม่เคยผ่านการชนครับ ขยับมากันที่ด้านท้ายนะครับ เนื่องจากเป็นตัวถังแคบ ทำให้กระบะท้ายมีพื้นที่จุของเพิ่มมากขึ้นครับ กระบะท้ายสามารถบรรทุกของได้เยอะและติดตั้งแม็กลายเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยครับผม และในส่วนของไฟท้าย สภาพคงยังใสนะครับ ไม่แตกไม่ร้าว มือจับเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมครับ โลโก้และสติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบทุกจุด มีกันชนท้ายติดตั้งมาให้นะครับ ส่วนไฟเบรกดวงที่สามติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋งครับ และกระจกบานหลังมีไล่ฝ้าติดตั้งมาให้ครับ ภายในสภาพสวยกริบ เหมือนออกจากศูนย์ครับ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะครับ นุ่มนั่งสบาย เป็นเบาะแบบปรับแบบแมนนวลนะครับ แผงประตูสภาพใหม่ กระจกเป็นกระจกขึ้นลงไฟฟ้าครับ ม่านบังแดดพลาสติกจากโรงงานยังอยู่ครับ เบรกมือเป็นแบบก้านดึงปกติครับ ผมใช้งานง่ายซ่อมแซมง่ายครับ ส่วนเบาะแคปได้เป็นเบาะหนังครับ สภาพดีไม่มีฉีกขาด อีกทั้งยังดูแลรักษาง่ายครับ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสีก้าน พร้อมโลโก้ Isuzu ครับผม คอนโซลออกแนวโทนสีดำ สภาพใหม่ครับ ช่องแอร์จะเป็นช่องแอร์ทรงกลมนะครับ สี่ช่อง ปรับทิศทางได้หลายทิศทาง เกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์แบบธรรมดา ห้า สปีดครับ ส่วนวิทยุจะเป็นวิทยุแบบหนึ่งดินครับ สามารถเล่นซีดีฟัง เอ็ม พี สาม ฟังวิทยุได้นะครับ ส่วนปุ่มปรับแอร์จะเป็นแบบลูกบิดปรับมือหมุนครับ ใช้งานง่ายและซ่อมแซมง่ายครับ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าครับ กระจกบานหลักทั้งสองบานก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นกันครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี สภาพห้องเครื่องใหม่เอี่ยมครับ เครื่องไม่เคยผ่านการปรับแต่งสภาพ เครื่องยังเนียนกริบนะครับ ตามภาพเลยครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างไม่มีผุกร่อนนะครับ สภาพใหม่ตามภาพเลยครับ และรถคันนี้เจ้าของขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม หากใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ แนะนำคันนี้เลยครับ ซื้อไปใช้งานคุ้มแน่นอนครับ สามารถดูรถได้ที่อำเภอปากช่อง นครศรีธรรมราชครับ